แปดถึงสิบเจ็ด เมษายน จับตาแนวปะทะอากาศ คาด อีสานโดนก่อน วันนี้ยังร้อนตับแตก ทะยานสู่ สี่สิบสาม องศา สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่เดือนเมษายน อุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยของเราก็ขยับพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด บริเวณภาคเหนือ อุณหภูมิสูงสุดทะยานไปถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส และมีแนวโน้มจะพุ่งทะลุไปถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่แผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันจะพุ่งไปถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันพุ่งไปที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมฝั่งทะเลอันดามัน ส่งผลทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศที่จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านควรดูแลรักษาสุขภาพ โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ ควรพักเข้าร่มเป็นระยะระยะ และดื่มน้ำบ่อยๆระหว่างวัน เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก ทั้งยังควรเฝ้าระวังโรคอื่นๆที่จะติดตามมากับอากาศร้อนถึงร้อนจัด เช่น โรคท้องร่วง โรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงอาหารเป็นพิษ ส่วนบางพื้นที่ที่มีโอกาสเจอกับฝนฟ้าคะนองให้เฝ้าระวังลมกระโชกแรงที่อาจสร้างความเสียหายขึ้นได้ หลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยของเราต้องเจอกับพายุฤดูร้อนที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง จากอิทธิพลของแนวปะทะอากาศ ซึ่งมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดสะสมอยู่ มวลอากาศเย็นที่มีลักษณะแห้งและจมตัวจึงแผ่เข้าช้อนปะทะกับความร้อนถึงร้อนจัดที่ปกคลุม ทำให้มวลอากาศยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดนำพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาเสริมอีกแรง จึงเป็นเหตุให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง โดยจะเริ่มส่งผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ซึ่งจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันที่ แปด เมษายน แนวปะทะอากาศจะส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก หลังจากนั้นในวันที่ เก้า เมษายน แนวปะทะอากาศจะแผ่กระจายตัวเป็นวงกว้าง ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ อาจมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีแดงที่มีลักษณะเป็นจุดเป็นหย่อม จากนั้นในวันที่ สิบ เมษายน แนวปะทะอากาศจะเคลื่อนตัวจากทางด้านฝั่งตะวันออกของประเทศไปสู่ทางด้านทิศตะวันตก พื้นที่ที่เกิดแนวปะทะอากาศส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศ ทำให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกบางแห่ง สิ่งที่น่าสังเกตนั่นคือบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก ฝนจะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด ยังคงมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก หลังจากนั้นในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน แนวปะทะอากาศจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ดังกล่าวยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองที่อาจส่งผลทำให้หลังคาปลิว รวมถึงผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกภาพรวมฝนจะลดน้อยลง คาดว่าอุณหภูมิจะขยับกลับมาสูงขึ้นในตอนกลางวัน โดยจะมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ ยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนดังกล่าว โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ในขณะเดียวกันบริเวณภาคใต้ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ ภาพรวมจะมีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่ง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด เมษายน ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้น สร้างผลกระทบและความเสียหายได้ เมื่อพื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฤดูร้อน ขอเน้นย้ำให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงดังกล่าว พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แต่อย่างไรก็ดี แม้จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ส่งผลทำให้บางพื้นที่ได้ดับร้อนลงได้บ้าง แต่อุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่ในช่วง สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ชี้ให้เห็นว่ายังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจึงยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน จะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทน อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง ในช่วงดังกล่าวอุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยของเราจะกลับขยับมาสูงขึ้นอีกครั้ง ทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งจะมีกำลังอ่อน ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว อาจมีฝนฟ้าคะนอง และยังคงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในระยะแรก โดยแนวโน้มฝนจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับอุณหภูมิที่จะขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือ เฝ้าระวังติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวน แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้าค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ